กลุ่มนี้เป็นกลุ่มความผิดปกติของความประพฤติแต่ถ้าเรียกเรียบร้อย ก็จะหลักๆเราจะพูดถึงสองอันเนาะก็คือ โอ ดี ดี กับ Conduct ค่ะ มันค่อนข้างจะต่อเนื่องกัน อยู่ก็คือเอ่อ โอ ดี ดี เนี่ยคือเด็กดื้อเนาะ Conduct ก็คือเด็กเกเร ก้าวร้าว ซึ่ง มันอาจจะเป็น ที่เกี่ยวเนื่องมาจากสมาธิสั้นก็ได้คือเด็กสมาธิสั้นอย่างที่หมอบอกว่าเวลาเราอยากรักษาเราอยากให้เขามีแรงที่จะทำดีต่อเนาะรู้สึกว่าตัวเองทำดีได้ เพื่อเพราะว่าถ้าเขาหมดแรงเขาก็จะเลือกว่างั้นก็ไม่ต้องทำดีแล้วกันบางทีก็จะออกไปเป็นต่อต้านก้าวร้าว conduct ไปเลยส่วนหนึ่งมันก็จะต่อเนื่องกับ เอ ดี เอช ดี แต่ว่ามันก็จะมีส่วนหนึ่งที่ไม่ได้เกี่ยวกับ เอ ดี เอช ดี นะคะคือ เอ ดี เอช ดี ก็คือสมาธิสั้นน่ะที่ดีๆที่ไม่ โอ ดี ดี ไม่ conduct ก็เยอะแยะเนาะ อ่ะกลุ่มนี้ก่อน ก็ตามภาพอะเนาะคือมันมันจะต้องดื้อแบบผิดปกติคืออ่า อะไรคือดื้อผิดปกติใช่ไหมอ่า คือปกติเด็กเล็กน่ะเราถ้าตามพัฒนาการน่ะมันก็ดื้อนะอายุ สองถึงห้า ขวบเนี่ยมันก็จะอยากเป็นตัวของตัวเองอยากรู้อยากเห็นแล้วก็อาจจะอาละวาด ไม่ได้ดั่งใจไม่ค่อยฟังอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็อาจจะยังไม่ค่อยนับแต่ถ้าเกินห้าขวบ แล้วมันมีอาการแบบเนี้ย ขี้หงุดหงิดตั้งใจทำให้คนอื่นรำคาญเถียงชวนทะเลาะไม่ทำตามสั่งโทษคนอื่นเวลาที่ตัวเองทำผิดเนี่ย เยอะๆด้วยนะเยอะๆย้ำเยอะๆและเป็นนานๆอ่า ก็อาจจะเข้าข่ายเด็กกลุ่มนี้นะคะ อ่าแล้วทีนี้ทำยังไง สั้นๆอันนี้อันนี้ขออนุญาตเอาคลิปที่อาจารย์หมอให้สัมภาษณ์
หลานเป็นสมาธิสั้นค่ะ
ค่ะ
ต่อต้านยายทุกรูปแบบเลยอายุ สิบสอง ขวบ เลี้ยงมาตั้งแต่ สอง ขวบทำตรงกันข้ามที่ยายบอกค่ะแก้ไขยังไงดีคะ
อืม อาจจะเป็นประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้อะค่ะ คือเรื่องโรคดื้อต่อต้านซึ่งพบว่าจะสัมพันธ์กับเรื่องของสมาธิสั้นค่อนข้างเยอะมาก
อืม ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่ภาวะดื้อต่อต้านเนี่ย
ค่ะ
คือสมาธิสั้นก็ส่วนหนึ่งนะคะ สมาธิสั้นก็ทำให้ยั้งไม่ค่อยได้เนอะแต่ว่าพอมีสมาธิสั้นแล้วมีดื้อต่อต้านด้วยเนี่ย
ค่ะ อืม
ปัจจัยที่ทำให้ดื้อต่อต้านที่ค่อนข้างสำคัญเนี่ยคือความสัมพันธ์ของผู้ใหญ่กับเด็ก ถ้าความสัมพันธ์ของผู้ใหญ่กับเด็กเป็นในเชิงลบ
ค่ะ
ตำหนิติเตียนต่อว่าตลอดเวลาควบคุมไม่เคยชม
อืม
การดื้อต่อต้านก็จะเพิ่มมากขึ้นทวีคูณมากขึ้น
อืม
พออายุมากขึ้นเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ย ความดื้อต่อต้านมันจะดูรุนแรงมากขึ้นกว่าตอนเด็ก
อืม
เพราะฉะนั้นจึงการปรับความสัมพันธ์ของผู้ใหญ่กับเด็ก
ค่ะ
จะช่วยให้ภาวะดื้อต่อต้านลดน้อยลง
อืม
ปรับความสัมพันธ์ไม่ได้แปลว่าตามใจนะคะแปลว่าคุยกันดีๆ
ค่ะ
บางอย่างยืดหยุ่นก็ยืดหยุ่น ไม่จำเป็นต้องสตริกทุกเรื่องนะคะอันนี้จะช่วยทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น
ค่ะ อืม
และภาวะดื้อต่อต้านจะดูเบาลงไปเรื่อยๆนะคะ
อืมค่ะ
อ่า จริงๆนี่คือประเด็นเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดต่อ
เป็นสมา
อ่า ขอข้ามมาก่อน conduct แอ ก็เกเรเนาะอันธพาลละเมิดกฎของสังคม ถ้า ดื้อต่อต้านเนี่ย ก็จะเป็น ประเด็นคือเขา ไม่ทำตามสิ่งที่ผู้ใหญ่บอก แต่ อาจจะยังไม่ได้ก้าวข้ามไปถึงการละเมิดกฎหมายละเมิดกฎของสังคมหรือพูดง่ายๆคือไม่รุนแรงเท่า conduct แต่ conduct เนี่ย มันแรงก้าวข้ามไปถึงการละเมิดผู้อื่นแล้วล่ะไม่ใช่แค่ไม่ทำตามผู้ใหญ่นะ หลายคนก็อาจจะต้องดูกลุ่มนี้ด้วยเนาะ ละเมิดยังไง ละเมิดคนหรือละเมิดสัตว์ใช่ไหมคะ ก้าวข่มขู่รังแกชกต่อยใช้อาวุธทำลายร่างกายขู่กรรโชก บางคนก็เป็นลักษณะทำลายของเนาะจุดไฟเผาทำลายทำลายทรัพย์สิน แต่บางคนอาจจะไม่ได้เป็นออกเป็นแบบก้าวร้าวแบบนี้แต่เป็นแบบ งัดแงะ งัดแงะโกหกขโมย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเหมือนการหนีออกจากบ้านโดดเรียนก่อนอายุสิบสามนะย้ำว่าคือมันแบบต้องแบบเป็นมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ ก็ถ้ามีหลายๆข้อในนี้แล้วก็เป็นซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอย่างยาวนานก็อาจจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า conduct disorder เนาะอ่ามีคนถามด้วยว่าเกิดจากอะไรใช่ไหมคะการเลี้ยงดูหรือสมอง อ่ะอันเนี้ยเป็นปัจจัยเสี่ยงหมอรวบ <laughs> รวบทั้งดื้อต่อต้านแล้วก็ conduct นะคะมันอาจจะไม่เหมือนกันทีเดียว แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็จะพบว่ามันมีปัจจัยของตัวเด็กด้วยเนาะเด็กบางคนก็เป็นเด็กเลี้ยงยากอะค่ะ difficult temperament บวกกับ ไอ คิว อ่ะอาจจะไม่ได้ดีจริงๆเด็กที่เจอเป็นกลุ่มนี้บ่อยคือ ไอ คิว ประมาณแบบเนี่ยเจ็ดสิบถึงเก้าสิบ ไม่ได้พัฒนาการช้าปัญญาอ่อนแต่ก็ไม่ได้ขนาดที่จะใช้เหตุผลคิดแก้ปัญหาและการตัดสินใจได้อะค่ะเออ มันก็จะรวมกัน ก็จะพบว่า เลี้ยงก็ยากอารมณ์ก็หงุดหงิดง่ายคิดด้วยเหตุผลแก้ปัญหาตัดสินใจ อะไรตามเหตุผลไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ บวกกับเรื่องการเลี้ยงดูค่ะ การเลี้ยงดูเนี่ย ค่อนข้างมีปัจจัยสำคัญเยอะในเรื่องการดื้อต่อต้านหรือว่า conduct เนาะ ถ้าเทียบกับกลุ่มเมื่อกี้ที่เป็นกลุ่มพัฒนาการเนาะ แอล ดี เอ ดี เอช ดี สมาธิสั้น ออทิสติก พัฒนาการช้าพวกนี้อันนั้นน่ะสมองเยอะๆเลยแต่อันเนี้ย สมองส่วนหนึ่งกรรมพันธุ์ส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าน้อยการเลี้ยงดูอ่ะมีผลเยอะกว่า การเลี้ยงดูที่จะมีผลเยอะๆอ่ะ abuse เนาะอยู่แล้วเนาะ neglect ทอดทิ้งการรุณกรรมมีผลอยู่แล้ว แต่ว่าบางบ้านก็ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรลูก แต่ลูกก็เป็นอ่าส่วนหนึ่งลูกอาจจะมีวี่แววมาแล้ว เป็นสายสมาธิสั้น ชอบอะไรเร็วๆ แรงๆ อารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวตัดสินใจได้ไม่ดี มาบวกกับการเลี้ยงดูที่มันเป็น inconsistent child rearing หรือว่า harsh discipline inconsistent child rearing ก็คือ พ่อแม่ไม่สามารถ ไม่มีความสม่ำเสมอในการควบคุมพฤติกรรมอ่า ด้วยสาเหตุใดๆก็ตาม เวลาเราฝึกเด็กนะ โดยเฉพาะเด็กที่ยากอยู่แล้วอะค่ะ มันก็ต้องยิ่งใช้ความใจเย็น นิ่ง และสม่ำเสมอมากกว่าเด็กทั่วๆไป แปลว่า เขาอาจจะเบี่ยงไปเบี่ยงมา แต่ว่าถ้าเราตกลงกันไว้ตามนี้ เรา ก็จะทำตามที่ตกลงกัน พ่อแม่ไม่ได้ใช้อารมณ์กับหนู หนูเบี่ยงมา พ่อแม่ก็ยังคงเส้นคงวาทำตามที่ตกลงกัน แต่ inconsistency child rearing อ่ะหมายถึงว่าที่เจอบ่อยอะที่หมอเจอบ่อยเนาะ ลูกเป็นสมาธิสั้น พ่อแม่ก็ทำงานเยอะ พอพ่อแม่ทำงานเยอะบางทีก็ สงสารลูกเนาะ เออเออเออปล่อยให้ลูกเล่นมือถือไปละกันเขาก็เป็นสมาธิสั้นนะน่าสงสารเรียนก็ไม่ทัน แต่ว่า บางทีก็หงุดหงิดใส่ทำไมเล่นมือถือเยอะจังเลยแล้วก็เวียงเวียงมือถือทิ้งอ่าพอเวียงเสร็จเรารู้สึกผิด อ่าวันนี้ให้เล่นหน่อยแล้วกันวันก่อนใจร้ายกับลูกเยอะไป อ่า อ่ะวันนี้แม่อารมณ์ดีไม่ได้นะลูกลูกห้ามเล่นมือถือวันพรุ่งนี้แม่ทำงานมาเหนื่อยแม่นอนจะเล่นก็เล่นไปแล้ววันรุ่งขึ้นแม่ก็มาห้ามอีกอ่ะอย่างเงี้ยค่ะเรียกว่า inconsistency เนาะก็อาจจะต้องดูว่าเป็นการเลี้ยงดูมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า เพราะว่าเวลาฝึกเด็กก็คือเหมือนเดิมทุกๆวันถ้าตกลงอะไรกันไว้ก็ทำตามที่ตกลงกันทุกๆวันเรามีหน้าที่คุมให้ทำตามที่ตกลง ยืดหยุ่นได้ถ้าเหตุผลเขาสมเหตุสมผล ถ้าเราตกลงกันว่าเราจะกลับ เนี่ยหนูกลับบ้านเองนะ กลับถึงบ้านไม่เกิน สองทุ่มนะ แต่ว่าเด็ก วันนี้อยู่วงดุริยางค์เขาดุริยางค์ต้องซ้อมทั้งวงเลยเลิกสามทุ่ม อันเนี้ยก็โอเคถ้าเขามาบอกก่อนแล้วเขาขออนุญาตเนาะ แต่ว่า harsh discipline น่ะหมายถึงการเลี้ยงดูที่มันไม่ยืดหยุ่นและลงโทษรุนแรงเกินไป ถ้ายกตัวอย่างอาจจะเป็นในลักษณะแบบทหารอย่างเงี้ยค่ะที่ วินัยเข้มมากแล้วก็ลงโทษหนักมาก ก็ยกตัวอย่างเช่นสมมุติเราตกลงกับลูกกลับบ้านสองทุ่มถ้าเป็นบ้านที่ high discipline มากก็คือตกลงกันมาแล้วใช่ไหมสองทุ่ม กลับมาบ้านสองทุ่มห้านาทีพ่อยืนถือไม้แขวนเสื้อเตรียมฟาดอ่าอย่างเงี้ยโดนไม่ยั้งอย่างเงี้ยค่ะก็คือ เป็นริสของการเกิดโรคกลุ่มนี้ทั้งนั้น เนาะก็คือไม่ว่าจะเข้มเกินไปหรือไม่สม่ำเสมอ ก็มีผลกับการฝึก นอกจากนี้มันก็จะเป็นปัจจัยอื่นๆด้วยที่ไม่ใช่ตัวเด็กแล้วก็การเลี้ยงดูก็จะเป็นเรื่องเพื่อนเนาะ ถ้า วัยรุ่นน่ะเพื่อนสำคัญบางบ้านไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องบอกว่าดูเพื่อนไว้ก่อนนะคะพยายามให้ได้เจอเพื่อนสังคมที่ดีๆเขาก็จะมีโอกาสพาไปสิ่งที่ดีมากกว่าถ้าไปอยู่ในที่ที่เสี่ยงมีความรุนแรงเพื่อนแบบว่า แบบสังคมแถวนั้นค้ายาทั้งหมดอย่างเงี้ยมันก็ยากเนาะคนไข้หมอเนี่ยขนาดแบบว่า พ่อแม่แบบคุมอยู่ในบ้านแล้วว่าเพื่อนยังโยนยาข้ามรั้วมาให้ <laughs> เออในบ้านน่ะก็ยากอ่ะ แล้วก็บ้านที่พ่อแม่เขามีแบบว่าปัญหาเรื่องเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีใช้ยาเสพติด อาชญากรรมอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เด็กก็เสี่ยงไปเป็นกลุ่มนี้ได้เยอะเนาะ อันนี้น่าจะตอบคำถาม อ่า ทีนี้ถามว่าทำยังไงก็คือเหมือนคลิปที่ดูเมื่อกี้อันแรกก็คือยังไงก็ต้องสร้างสัมพันธภาพค่ะไม่ว่าจะเป็น โอ ดี ดี หรือเป็น Conduct เนาะ ซึ่งอันนี้ก็ยากสุดแล้วเนี่ย เนาะถ้าใครถ้าใคร ต้องดูแลกลุ่มนี้อยู่ก็จะรู้ว่าโอ้ยจะให้ใจเย็นมานั่งชมนี่มันแบบบางทีมันไม่ไหวก็มันทำอะไรไม่ดีเลยอย่างเงี้ย ก็ต้องก็แต่ก็ต้องทำอยู่ดีอะค่ะเพราะว่าเด็กเขาจะฟังเราก็ต่อเมื่อ เขารู้อะว่าเราแบบโอเคเราพร้อมที่จะเข้าใจเขาอะค่ะ แต่ก็นั่นแหละเนาะ เข้าใจก็ไม่ใช่ตามใจเนาะรับฟังก็ไม่ได้แปลว่าต้องทำตามทุกเรื่อง แต่อย่างน้อยเราฟังก่อนเราเข้าใจก่อนแล้วก็ใช้หลักการปรับพฤติกรรมอะค่ะจริงๆปรับพฤติกรรมก็เหมือนสมาธิสั้นที่พูดไปเมื่อกี้ใช้หลักนั้นก็ได้ส่งเสริมพฤติกรรมที่ต้องการลดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ จริงๆถ้าหลายเราสามารถคุยกับเด็กได้เราจะพบว่าเด็กกลุ่มนี้บางทีเขาจะมี มุมมองวิธีคิดที่มันอาจจะ แบบมองหน้าหาเรื่องหมออย่างเงี้ยจัดเลยแบบเนี้ยก็จะเจอบ่อยเนาะเดี๋ยววันนี้นะ ต้องเอาคืนอ่าอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็อาจจะต้องคุยถ้าคุยกันได้เรื่องนี้ว่าเออบางทีอ่ะเขาไม่ได้ตั้งใจ คนที่ทำแบบนี้อาจจะเป็นอย่างอื่นได้ไม่ต้องไม่ต้องแบบว่ามองหน้าหาเรื่องทุกครั้งก็ได้เนาะแนวเด็กบางคนมีแนวโน้มเป็นแบบนั้นเออฝึกการจัดการความโกรธจัดการความเครียดฝึกทักษะการแก้ปัญหา อย่างที่หมอบอกว่าหลายครั้งอ่ะบางคนก็คือเอ่อไม่ค่อยรู้อารมณ์ตัวเองเนาะ แล้วก็มาถึงก็แบบกดปุ๊บ มีเรื่องเลยอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบเรื่องนี้มันแก้ปัญหาวิธีอื่นได้อะรู้ว่าเวลาเวลาเครียดก็ต้องไปใช้ยาเวลาเครียดก็ต้องไปตีกันเวลาเครียดก็ต้องลงแรงเท่านั้นอย่างเงี้ย เพราะว่าสุดท้ายก็เอาแรงที่พลังที่เขามีก็เอาไปทำสิ่งที่มันดีๆที่เขาจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองเนาะคือไม่มีใครไม่อยากภูมิใจในตัวเองใช่ไหมคะแค่ แค่เขาจะเลือกวิธีไหนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่าภูมิใจในตัวเอง ถ้าเราทำเรื่องดีๆไม่ค่อยได้เราก็จะไปเลือกทำภูมิใจในเรื่องที่ไม่ดี อันนี้มันก็จะเป็น หลายคนก็จะบอกว่าโอ้ก็เคยลองแล้วก็ไม่เอาอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคืออะไรที่เราทำมาจนเคยชินน่ะเราจะไม่เปลี่ยนง่ายๆหรอกเพราะมันทำให้เรารู้สึก มีที่ยึดเหนี่ยวอ่ะ เพราะฉะนั้นเวลามันก็เหมือนกับเราต้องเซาะร่องน้ำถ้าสมมุติว่าร่องน้ำอ่ะมันเลี้ยวไปทางซ้ายอะค่ะแล้วเราอยากจะให้ทางเดินของน้ำมันเปลี่ยนไปทางขวา เราก็ต้องค่อยๆถมใช่ไหมถมร่องน้ำที่มันลึกให้มันตื้นทีละนิดทีละนิดร่วมกับขุดเซาะร่องใหม่ให้มันค่อยๆลึกลงลึกลงน้ำมันถึงจะเปลี่ยนทาง conduct กับ โอ ดี ดี ก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่ว่าเรา พยายาม ชมเขาสร้างพฤติกรรมดีๆเขาสามวันสามเดือนแล้วมันจะหาย หมอว่าบางทีมันก็หลายเดือนและเป็นปีค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องหนักแน่นแล้วก็ใจเย็นพอสมควรเรื่องไม่ดีบางอันอาจจะต้องมองข้ามไปบ้างเพื่อผลในระยะยาวคือถ้ามันไม่ได้อันตรายรุนแรงนะ แต่ถ้าหวังให้เรียบร้อยแบบว่าได้ดั่งใจอย่างผ้าพับไว้อาจจะมีปัญหาและบ้านนั้น ถามว่าโรคนี้มียาไหม ไม่มี เนาะ คน ที่กินยาก็คือยามันจะช่วยบางกรณีเช่น ควบคุมอารมณ์ มียาบางตัวที่ช่วยเรื่องควบคุมอารมณ์ค่ะ แล้วก็ ส่วนใหญ่มันจะมีบางทีเขามีสมาธิสั้นหรือว่าโรคทางอารมณ์ร่วมด้วยยามก็จะเป็นยาสมาธิสั้นหรือว่ายาที่มันช่วยโรคทางอารมณ์ที่มันจะช่วยให้เขาควบคุมตัวเองได้ดีขึ้น แต่ถ้าสมมุติว่ามีเด็กมาหาหมอแล้วเป็น conduct หรือ โอ ดี ดี ส่วนใหญ่หมอจะพบว่ามีสมาธิสั้น ก็อาจจะดูแลสมาธิสั้นก่อน ซึ่งแบบบางทีไม่รู้ปล่อยมาจนโตเพราะว่าเขาอาจจะเป็นสมาธิสั้นในลักษณะว่าเขาควบคุมอารมณ์ได้ไม่ค่อยดีแต่อย่างอื่นอาจจะไม่ชัดอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ไม่รู้ตอนเด็กๆก็เป็นไปได้นะ